สวัสดีครับ เรามาเจาะลึกเรื่องการลงทุนในตลาดหุ้นไทยช่วงสั้นๆ นี้กันหน่อยดีกว่า วันนี้เราจะมาย่อยกลยุทธ์สำหรับดัชนี SET Index ในช่วงปลายเดือนตุลาคมกันครับ โอเคครับ เพื่อให้เห็นภาพชัดๆ เรามาเริ่มกันที่บทสรุปก่อนเลยดีกว่า ว่าแผนการที่จะใช้สำหรับ 2 วันนี้หน้าตาเป็นยังไง หัวใจหลักของกลยุทธ์นี้ก็คือ เราจะค่อยๆ ทยอยเก็บของครับ ไม่รีบร้อน สเต็ปแรกก็คือ เข้าซื้อตอนที่ดัชนีมันย่อตัวลงมาใกล้ๆแนวรับสำคัญแถวๆ1,300ถึง1,305 จุด ซึ่งโซนนี้ปกติแล้วมักจะมีแรงซื้อเข้ามาพยุงไว้ จากนั้นสเต็ปที่ 2 คือพอเราเห็นสัญญาณที่ดีขึ้นแล้ว ดัชนีสามารถทะลุแนวต้านสำคัญที่ 1,325 ถึง 1,340 จุดไปได้ ตอนนั้นแหละครับ ที่เราจะเพิ่มน้ำหนักการลงทุนเข้าไปอีก เพราะมันเป็นการยืนยันว่าแนวโน้มมันเริ่มจะกลับมาเป็นขาขึ้นแล้ว และที่เราพูดถึง SET Index เนี่ย จริง ๆ แล้วเรากำลังลงทุนในอะไรกันแน่ คือต้องเข้าใจก่อนนะครับว่ามันไม่ใช่หุ้นของบริษัทใดบริษัทหนึ่ง แต่มันเหมือนเป็นตะกร้าที่รวมหุ้นชั้นนำของไทยจากหลากหลายอุตสาหกรรมเอาไว้ด้วยกันครับ การลงทุนในดัชนีก็เลยเหมือนกับการกระจายความเสี่ยงไปในตัวเลย ทีนี้มาดูจุดที่น่าสนใจมากๆกันครับ สไลด์นี้จะโชว์ให้เห็นภาพเลยว่า การจัดพอร์ตให้สมดุลควรจะเป็นยังไง คือเราจะมีพอร์ตหลักที่ค่อนข้างมั่นคง อย่างพวกกองทุนที่อิงดัชนีเซ็ต50หรือเซ็ต100แล้วก็มีพอร์ตเสริมที่ไปเน้นลงทุนในกลุ่มอุตสาหกรรมที่มีโอกาสเติบโตเป็นพิเศษ อย่างเช่น ธนาคาร ก่อสร้าง หรือท่องเที่ยว เพื่อเพิ่มโอกาสสร้างผลตอบแทนให้มากขึ้น และที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ ทุกแผนการลงทุนเนี่ยต้องมีจุดตัดขาดทุน หรือจุดบริหารความเสี่ยงสำหรับแผนนี้ถ้าตลาดเกิดปรับตัวลงแรงจนหลุดจุดต่ำสุดเดิมที่ 1,285 จุดไปเนี่ย นั่นเป็นสัญญาณที่ไม่ค่อยดีแล้วครับ เราอาจจะต้องถอยออกมาตั้งหลัก ลดน้ำหนักการลงทุนลง แล้วก็ประเมินสถานการณ์กันใหม่อีกที เอาละครับ เมื่อกี้คือแผนการ ทีนี้เรามาดูข้อมูลจริง ๆ กันบ้างดีกว่า ว่าตอนนี้สุขภาพของตลาดเป็นยังไง เพื่อให้เข้าใจว่าทำไมแผนนี้ถึงสมเหตุสมผล อย่างแรกเลยคือตัวดัชนีเอง ตอนนี้ยืนอยู่แถวๆ 1,315.6 จุด คือยังเกาะเหนือระดับ 1,300 จุดได้ ซึ่งตรงนี้สำคัญมากนะครับ เพราะมันเป็นเหมือนเส้นวัดใจของนักลงทุนเลยทีเดียว ส่วนค่า PE ที่เห็นเนี่ย มันกำลังจะบอกเราว่าตลาดตอนนี้ยังไม่ได้แพงเวอร์นะครับ เมื่อเทียบกับกำไรที่บริษัทต่างๆทำได้ก็คือยังพอมีupside หรือช่องว่างให้ราคาปรับตัวขึ้นไปได้อีก เช่นเดียวกันเลยครับกับค่า PB ตัวเลข 1.25 เท่าเนี่ยก็ยิ่งตอกย้ำว่ามูลค่าของตลาดโดยรวมยังไม่ได้สูงเกินไปนะ ถ้าเทียบกับมูลค่าทางบัญชี หรือถ้ามองย้อนกลับไปในอดีต ก็ถือว่าอยู่ในโซนที่ค่อนข้างสมเหตุสมผลครับ และนี่คือไฮไลท์เลยครับ อัตราเงินปันผลที่ 3.56%ถือว่าไม่น้อยเลยนะ มันเป็นเหมือนกับว่าเรามีเบาะนุ่มๆ รองรับอยู่ ถึงราคาหุ้นจะไม่ไปไหน แต่ก็ยังมีกระแสเงินสดจากเงินปันผลกลับเข้ามา โอเคครับ เราเห็นแผนแล้ว เห็นตัวเลขแล้วคำถามต่อมาก็คือ และทำไมจังหวะนี้ถึงน่าสนใจล่ะ เรามาประติดประต่อเรื่องราวกันดีกว่าครับ คือมันมีเหตุผลหลักๆ อยู่ 3 ข้อครับ ที่มาประกอบกันเป็นภาพที่น่าสนใจสำหรับการเข้าลงทุน ข้อแรกคือเชิงเทคนิค ดัชนีดูเหมือนจะสร้างฐานที่แข็งแกร่งได้แล้วแถวๆ1,300 จุด ข้อ 2 คือเรื่องมูลค่าที่คุยกันไปเมื่อกี้ว่ามันยังไม่แพง และข้อสุดท้ายคือมีนโยบายภาครัฐคอยช่วยหนุนอยู่ครับ ถ้าดูฝั่งนโยบายการเงินก่อนเลย คือแบงก์ชาติยังคงดอกเบี้ยไว้ที่ระดับต่ำอยู่ครับ ยังไม่รีบขึ้นดอกเบี้ย ซึ่งบรรยากาศแบบนี้ก็ดีกับตลาดหุ้น เพราะต้นทุนทางการเงินของบริษัทต่างๆ ยังไม่สูงขึ้น ส่วนฝั่งนโยบายการคลังหรือฝั่งรัฐบาลเอง ก็มีเม็ดเงินกระตุ้นเศรษฐกิจที่เตรียมจะอัดฉีดเข้ามา โดยเฉพาะพวกโครงการโครงสร้างพื้นฐานใหญ่ๆ ซึ่งกลุ่มรับเหมาก่อสร้างนี่ น่าจะได้รับประโยชน์ไปเต็มๆเลยครับ โอเค นั่นคือภาพปัจจุบัน ทีนี้ลองมองไปข้างหน้ากันบ้าง ว่าในอีก 12 เดือนข้างหน้าเนี่ย มันมีฉากทัศน์ไหนที่เป็นไปได้บ้าง ในตารางนี้เราจะเห็นภาพ 3 แบบเลยครับ ตั้งแต่กรณีที่อาจจะดูแย่หน่อย ไปจนถึงกรณีพื้นฐานที่น่าจะเกิดขึ้นได้มากที่สุด แล้วก็กรณีที่ดีสุดๆ ไปเลย ซึ่งแต่ละกรณีก็ขึ้นอยู่กับว่าเศรษฐกิจและกำไรของบริษัทจดทะเบียนจะออกมาเป็นยังไง แล้วพอแปลงเป็นตัวเลขผลตอบแทนที่คาดหวังล่ะ กราฟนี้จะทำให้เห็นภาพชัดขึ้นครับ จะเห็นว่าแค่ในกรณีฐานเนี่ยผลตอบแทนก็อยู่ที่ประมาณ 5.7%ซึ่งก็ถือว่าโอเคแล้ว แต่ถ้าเศรษฐกิจดีทุกอย่างเป็นใจไปถึงกรณีที่ดีที่สุดได้เนี่ย โอ้โห มีโอกาสได้ผลตอบแทนสูงถึง 19.2%เลยทีเดียวครับ แน่นอนครับว่าการลงทุนมันไม่มีอะไรสวยหรู100%มันก็ต้องมีความเสี่ยง แล้วอะไรล่ะที่จะเป็นตัวแปรสำคัญที่อาจจะมาทำให้แผนนี้ไม่เป็นไปตามที่เราคาดไว้ ความเสี่ยงหลักๆ ก็มีอยู่ 3 เรื่องที่ต้องจับตาครับ เรื่องแรกเลยคือปัจจัยนอกประเทศ ถ้าเงินดอลลาร์แข็งโป๊ก หรือดอกเบี้ยที่อเมริกาพุ่งขึ้นเนี่ย เงินทุนมันก็อาจจะไหลออกจากบ้านเราได้ ข้อ 2 คือความไม่แน่นอนของนโยบายในประเทศ ถ้าเกิดล่าช้าหรือไม่เป็นไปตามคาดก็กระทบความเชื่อมั่นได้ และสุดท้ายคือผลประกอบการของบริษัทต่างๆ เอง ถ้าออกมาน่าผิดหวังก็อาจจะโดนเทขายได้เหมือนกัน ถ้าจะให้สรุปทั้งหมดในประโยคเดียวนะครับ โอกาสตอนนี้มันเหมือนกับว่าเราเจอของที่ราคาไม่แพง แถมยังมีปัจจัยดีๆ ในบ้านเราคอยหนุนอยู่ แต่เราก็ต้องชั่งน้ำหนักกับความเสี่ยงจากข้างนอกที่เราควบคุมไม่ได้ด้วยเหมือนกัน สุดท้ายแล้ว พอเห็นภาพรวมทั้งหมด ทั้งโอกาส ความเสี่ยง และผลตอบแทนที่เป็นไปได้คำถามสำคัญที่ต้องกลับไปคิดต่อก็คือ แล้วกลยุทธ์แบบนี้มันเข้ากับสไตล์ และเป้าหมายการลงทุนของแต่ละคนมากน้อยแค่ไหนครับ